ตอนนี้ใครที่รู้สึกหึงหวงคุณแทบเป็นบ้าขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็สองถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนนิ่งๆนะคะ ใจดี ใจเย็น รักตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง ขยันด้วยนะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นการมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักสดใส เป็นคนที่มีหัวใจที่มั่นคงนะคะ มีความจริงใจด้วย เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่รู้สึกหึงหวงคุณเหลือเกินนะคะ หึงหวงคุณจนแทบบ้า เขาจะเป็นใครนะคะ อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 10เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน เหรียญพอลเลอร์ พลังงานของคนราศีเมษ 1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ วางฟอร์ม ไม่ค่อยพูดมาก แต่ก็เป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็มีความจริงใจ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณเองนะคะ เป็นสามีภรรยาของคุณก็ได้ เพราะมีพลังงานของ10เหรียญขึ้นมา หรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะ เป็นคนที่ผูกพันกับครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัวมาจากครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วยนะคะ ขยันเสาะแสวงหาโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆให้กับตัวเองเสมอนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงหึงหวงคุณนะคะ ทำไมเขาถึงหึงหวงคุณเพราะอะไร เหตุผลในการหึงหวงเพราะอะไรนะคะ The Star นะคะ คุณสดใส แสงสว่าง เจิดจรัสนะคะ มีประกายของความสุขของความสวยของความน่ารักนะคะ มีความอินดี้ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ น่าหลงไหล น่าค้นหา The Devil นะคะ มีเสน่ห์นะคะ มีความเซ็กซี่นะคะ พลังงานของ The Devil เนาะ เป็นปีศาจที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ เป็นได้ทั้งนางฟ้าแล้วก็ปีศาจเลยนะคะ นางฟ้าแล้วก็ซาตานก็ได้นะคะ มีความขี้เหงาไหมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของเขาที่ตอนนี้รู้สึกเหงาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกินนะคะ จินตนาการถึงคุณหนักมากเลยด้วย เด็กถือไม้นะคะ รอคอยการติดต่อจากคุณ รอคอยสถานการณ์ หรือว่ารอคอยวันที่จะได้มาพบมาเจอกับคุณไหมนะคะ พลังงานของตัวคุณเองก็มีการเฝ้าคอยรอคอย แล้วก็พลังงานของเขาก็มีความห่างไกล มีระยะทางนะคะ อยู่ห่างไกลกันด้วย The Chariot นะคะ ความห่างไกลระยะทางนะคะ หากว่าเป็นคู่รักกันก็อาจจะเป็นรักทางไกล แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ พลังงานของเก้าถ้วยนะคะ นอกจากจะมีความสุขในตัวเองแล้วนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบเยอะ เก้าเหรียญด้วยนะคะ คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ มีความน่าหลงใหล มีความน่ารักนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองเนาะ แม้ว่าพลังงานของคุณจะเป็น The Hierophant นะคะ คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ สองถ้วยนะคะ ก็คือรักใครรักจริงรักมั่นคงเนาะ แต่ว่าความรักที่มั่นคงก็คืออยู่ในหัวใจของคุณ แต่ว่าบุคลิกของคุณนะคะ อาจจะมีเสน่ห์ต่อคนที่พบเจอคนที่พบเห็นหรือว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวก็ได้ เขาก็เลยมีความหึงหวงต่อคุณ แต่ว่าพลังงานของเขาไม่ใช่คนที่หึงหวงแบบโวยวายหรือว่าแสดงออกชวนทะเลาะนะคะ เขาจะหึงเงียบ พลังงานของคิงถือเหรียญแล้วก็ The Emperor เนาะ เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา รักมาก หวงมาก หึงมาก แต่เก็บอาการ พยายามจะเป็นคนที่มีเหตุผลไม่โวยวายไร้สาระนะคะ แต่ว่าภายในใจนั้นพุ่งพล่านแล้วก็ร้อนรนมากๆนะคะ คิดถึงคุณ คิดถึงความน่ารัก คิดถึงเสน่ห์ที่มีในตัวคุณนะคะ จินตนาการถึงคุณ หึงหวง ยิ่งห่างกันก็ยิ่งเหงา ยิ่งเศร้านะคะ อยากมาพบเจอ พลังงานของเด็กถือไม้นะคะ จะเป็นการเฝ้ารอเฝ้าคอยวันที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ พลังงานของ The Chariot แม้ว่าเขาไม่ใช่คนขี้โวยวายหรือว่าเป็นคนที่ผงผางดุดันอะไร แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเสียคุณให้ใครแน่นอนนะคะ พลังงานของนักรบ พลังงานของนักสู้ คนที่ไม่ยอมแพ้ใครนะคะ หากว่าคุณมีรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน คนที่หึงหวงคุณแทบบ้านะคะ แต่ว่าไม่ได้แสดงอาการ เก็บกดอาการภายใต้ความนิ่งความเงียบ ก็คือเขานั่นเองนะคะ